สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์หรือวันแห่งความรักเป็นอีกวันที่หนุ่มสาวหรือคนมีคู่ต่างให้ความสำคัญซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็นการร่วมฉลองการซื้อดอกไม้หรือช็อกโกแลตให้กันโดยจะมีเงินเตรียมไว้ใช้จ่ายเป็นจำนวนมากเป็นพิเศษรวมถึงเป็นวันที่หลายคู่เลือกจะมีสัมพันธ์อันลึกซึ้งต่อกันวาเลนไทน์ปีนี้เทียบกับปีอื่นจะเป็นอย่างไรข่าวสด Recap เศรษฐกิจจะสรุปให้ฟังครับธนวัฒน์ พลวิชัย อธิการบดีและประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเปิดเผยผลสำรวจเกี่ยวกับกิจกรรมและการใช้จ่ายในช่วงวันวาเลนไทน์จากกลุ่มตัวอย่างกว่า หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า รายทั่วประเทศ ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่ม Gen Z ที่มีอายุตั้งแต่ สิบสามถึงยี่สิบสาม ปี โดยมีการประเมินว่าจะมีเม็ดเงินสะพัดในระบบเศรษฐกิจราว สองพันสามร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีก่อน สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าเงินสะพัดครั้งนี้ขยายตัวเป็นอัตราบวกครั้งแรกในรอบ ห้า ปี เนื่องจากผู้คนเริ่มกลับมาใช้จ่ายมากขึ้นจากสภาพเศรษฐกิจที่เริ่มฟื้นตัว ผลสำรวจยังพบอีกว่าการใช้จ่ายในด้านต่างๆที่ปรับเพิ่มขึ้น เช่น ทานข้าวนอกบ้านเพิ่มขึ้น สามสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไปคาราโอเกะเพิ่มขึ้น สี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่มูลค่าการใช้จ่ายเฉลี่ยต่อคนอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด บาท สูงสุดในรอบ สี่ ปี ผลสำรวจชี้ว่ามูลค่าการใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นในปีนี้ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะราคาสินค้าและค่าครองชีพที่แพงขึ้น อย่างไรก็ตามผลการสำรวจของผู้ที่ตอบว่าจะไม่ฉลองในวันแห่งความรักอยู่ที่ ห้าสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และคนที่ร่วมฉลอง สี่สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ สถานที่ฉลองวันวาเลนไทน์ส่วนใหญ่ สามสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ จะไปห้างสรรพสินค้า สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะไปคาเฟ่ และ สิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ จะไปที่ร้านอาหาร ช่องทางในการบอกรัก ส่วนมาก สี่สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จะพูดกันต่อหน้า ยี่สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ คุยกันผ่านสังคมออนไลน์ ยี่สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โทรผ่านช่องทางอินเทอร์เน็ต และ สามเปอร์เซ็นต์ คุยผ่านทางโทรศัพท์ ในตอนท้ายของการสำรวจ สอบถามถึงการสานสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งในช่วงวันวาเลนไทน์ปีนี้ พบว่ากลุ่มนักศึกษามีมากสุด สามสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รองลงมาคือกลุ่มวัยทำงาน สามสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายเป็นกลุ่มนักเรียน สามสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ สถานที่ยอดนิยมอันดับหนึ่งคือหอพักหรืออพาร์ตเมนต์ ยี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ รองลงมาเป็นโรงแรมม่านรูด ยี่สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ห้องพักรายวัน ยี่สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อพาร์ตเมนต์ แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สวนสาธารณะ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และบ้านที่ไม่มีใครอยู่ หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นยังไงกันบ้างครับกับผลการสำรวจวันวาเลนไทน์ปีนี้ มีใครเตรียมออกไปฉลองกับคนรักแบบไหนบ้าง ส่วนผลสำรวจข้อสุดท้ายอันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนนะครับ no comment วันวาเลนไทน์ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนเฉลิมฉลองกันอย่างมีความสุขและปลอดภัยนะครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ